นะครับวันนี้จะมาสร้าง ebook นะครับด้วยโปรแกรม FlipAlbum นะครับตั้งแต่พื้นฐานเลย
Ella quiere que la haga suda, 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 suda. Ella quiere que, quiere que la haga suda, quiere que la haga suda, quiere que.
นะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องครูไฮเปอร์นะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องครูไฮเปอร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับของผมนะครับขอบคุณครับนะครับในการสร้าง ebook นะครับก่อนอื่นเลยเราก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับแล้วก็ทำการกดไฟล์นะครับตัวนี้จะอยู่ด้านบนฝั่งซ้ายนะครับแล้วทำการกด new นะครับ new book ขึ้นมานะครับก็คือการสร้างหนังสือนะครับตอนแรกๆนะครับซึ่งมันจะเปลี่ยนเป็นปกธรรมดาซึ่งจะมีแค่ปกสีแดงนะครับก็จะมีสองฝั่งแบบนี้นะครับต่อมาสิ่งที่ผมชี้ให้ดูก็คือการเลือกสรรหนังสือนะครับรูปแบบของสันนะครับไปที่ option ข้างบนนะครับแล้วเราก็เลือกนะครับค่อยๆเลือกตามผมนะครับเสร็จแล้วเราชอบลายแบบไหนเราก็เลือกนะครับอันนี้คือการเลือกของสันหนังสือเบื้องต้นนะครับในเรื่องของเมนูต่อมาครับ ธีมนะครับก็คือลักษณะของเซตที่มีมาให้นะครับก็คือจะมีเซตพื้นฐานของเขานะครับก็จะอยู่ประมาณ สี่ ห้า หก อันนี้นะครับทีนี้ถ้าเราต้องการเลือกอันไหนนะครับเราก็คลิกเมนูฝั่งซ้ายครับแล้วก็เลือกเลยนะครับนะครับในธีมเนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนรูปภาพอื่นได้นะครับก็คือเราเลือกธีมมาก่อนนะครับเสร็จแล้วเราค่อยมาเปลี่ยนรูปทีหลังนะครับรูปภาพนะครับเราก็เตรียมไว้นะครับเก็บไว้ไฟล์เดียวกันนะครับทั้งตัวข้อมูลนะครับอันนี้คือผมจะไปที่ Set Book นะครับทีนี้เวลาเราเปลี่ยนครับเราก็จะเห็นตัวหนึ่งนะครับอันนี้ข้างบนเนี่ยจะเป็นปกหน้าข้างล่างจะเป็นปกหลังนะครับเสร็จแล้วอ่าต่อมาก็คือ back นะครับตัวนี้คือจะเป็น book background ที่อยู่ด้านหลังนะครับที่เป็นภาพสีลายๆแบบนี้เราก็เปลี่ยนได้เหมือนกันครับเวลาเราเปลี่ยนเราก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เราเก็บรูปภาพนะครับที่เราดาวน์โหลดมาเราเซฟไปไหนแล้วก็ไปที่นั่นครับเวลาเลือกเราก็ทำการเลือกไฟล์รูปนะครับที่เราต้องการที่เป็นไฟล์ JPEG นะครับหรือไฟล์ พี เอ็น จี นะครับเสร็จแล้วเราก็ทำการกด Open นะครับนะครับสิ่งที่ผมเปลี่ยนนะครับก็คือภาพด้านหลังที่เป็นตัวลายๆนี้นะครับเปลี่ยนเป็นรูปน้ำตกนะครับให้เข้ากับตัวหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ของเรานะครับทีนี้ในเรื่องต่อมานะครับเราก็จะทำการเพิ่มจำนวนหน้าหนังสือนะครับอ่าค่อยๆเลือกตามผมนะครับเสร็จแล้วมันจะมีการเพิ่มแบบระบุจำนวนนะครับแล้วก็กดเข้าไปตรงจุดนี้นะครับมันจะมีให้เราใส่นะครับว่าเราต้องการกระดาษกี่แผ่นเราก็ระบุไปเลยนะครับพอเราพิมพ์ตัวเลขเสร็จนะครับเราก็ทำการกดปุ่มโอเคนะครับ ทีนี้จำนวนหน้าของเราก็จะได้ประมาณนี้ นะครับ เสร็จแล้วเราก็เช็คดูครับว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นไหมนะครับ ว่าจำนวนหน้ามันเกิดขึ้นตามปกติของเราไหม นะครับ ทีนี้สิ่งที่จะเห็นก็คือต่อมาครับ ในเรื่องของตัวนี้ก็คือเขาเรียกว่าการสร้างนะครับสารบัญ แต่ในการสร้างสารบัญ ebook เนี่ยมันจะสร้างขึ้นได้นะครับ มีการเปลี่ยนชื่อได้เนี่ยเราต้องทำการเซฟ ebook เข้าไปก่อน นะครับ เราก็ทำการกดไฟล์แล้วก็ Save As ครับ พอเราเซฟเสร็จนะครับเราก็ปิดโปรแกรมแล้วเราค่อยเปิดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัว ebook ของเรามันก็จะสามารถเปลี่ยนในเรื่องของ สารบัญนะครับ เป็นชื่อภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ครับ ผมทำให้ดูประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมปิดออกให้ดูก่อน เสร็จแล้วเราก็เปิด ebook ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ ไปที่ ไฟล์นะครับ แล้วทำการกด Open ขึ้นมานะครับ เราไปเลือกไฟล์ที่เราเซฟเมื่อกี้นะครับ ที่เป็นตัวโปรแกรมของมัน ทีนี้ถ้าเราจะทำการเปลี่ยนครับ แล้วก็คลิกขวาตามปกตินะครับ แล้วก็เลือก Rename นะครับ เราก็จะเปลี่ยนได้ ส่วนข้างบนนะครับ อันนี้คือเราจะเปลี่ยนในเรื่องของฟอนต์ นะครับ แล้วก็ลักษณะของตัวหนังสือนะครับ มันจะมีอยู่ ประมาณสิบกว่าอันนะครับ อันนี้คือส่วนหัวนะครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไปเลยครับว่าเราต้องการให้เขียนว่าสารบัญแล้วก็พิมพ์ตรงนี้นะครับ เรื่องของสีเราก็เลือกตรงนี้นะครับ รูปแบบฟอนต์ก็เลือกตรงที่จุดนี้เลย นะครับ พอเราเลือกเสร็จนะครับ เราก็กดโอเค อันนี้เดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ดูว่าผมพิมพ์คำว่าสารบัญ นะครับ ในส่วนอื่นนะครับที่ที่เราเห็นเนี่ยที่เป็นค่าภาษาอังกฤษเยอะๆนะครับ ที่มาเรียนลงมาเนี่ยมันก็คือการย่อหน้านะครับ เราก็เลือกเหมือนกันครับ เราจะใช้ฟอนต์แบบไหน นะครับ ตัวขนาดหนังสือแบบไหนนะครับ ลักษณะการย่อหน้านะครับ เราจะใช้ย่อหน้ากี่อัน เราก็นับจำนวนแถวของเรา นะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนชื่ออยู่นะครับ เป็นสารบัญ ต่อมานะครับ สิ่งที่ผมพูดมาเมื่อกี้ก็คือจำนวนการย่อหน้านะครับ เราจะใช้ย่อหน้ากี่อัน แล้วก็เปลี่ยนทั้งชื่อแล้วก็ ฟอนต์นะครับ รูปแบบที่เราต้องการให้ขึ้นแบบภาษาไทยแล้วกดโอเคครับ อันนี้คือขนาดที่เราเห็น นะครับ ต่อมานะครับ ในการเปลี่ยนต่อมาเนี่ย ผมจะทำการเปลี่ยนด้านหลังเขาเรียกว่า บรรณานุกรมนะครับ มันจะเข้าเมนูตามนี้ครับ แล้วก็เลือกอันสุดท้าย อันนี้นะครับ เราก็เปลี่ยนเหมือนกันครับ เปลี่ยนฟอนต์นะครับ แล้วก็เปลี่ยนขนาดนะครับ หรือสีที่เราต้องการนะครับ ต่อมาก็คือในเรื่องของ ย่อหน้านะครับ ด้านหลังก็ทำเหมือนกันครับ ให้เปลี่ยนเป็นฟอนต์นะครับ แล้วก็สี นะครับ และขนาดตามปกติที่เราต้องการ นะครับในการเปลี่ยนปกหน้าครับก็เราคลิกขวานะครับก็เลือกตามผมทีนี้ด้านปกมันก็จะมีให้เราเลือกนะครับแล้วก็ไปเลือกไฟล์รูปที่เราเซฟไว้ นะครับว่าเราเก็บไว้ไหน นะครับค่อยๆเลือกนะครับ บางคนอาจจะไปที่ Sidebook Option นะครับแล้วก็ไปกดที่รูปที่เราต้องการนะครับเลือกตำแหน่งอันนี้คือปกหน้า นะครับ พอเราเลือกรูปได้เสร็จนะครับเราก็ทำการกด Open นะครับอันนี้คือปกหน้าส่วนปกหลังก็ทำคล้ายๆเหมือนกันครับไปที่ Sidebook Option เหมือนกัน นะครับทีนี้สิ่งที่ผมคลิกเนี่ยตัวนี้จะเป็นเมาส์นะครับแล้วก็เวลาเรากดนะครับเมาส์จะมีสีสองสีคือสีน้ำเงินกับสีชมพูนะครับมันจะมีการคลิกและการเลือกนะครับ อันนี้ผมจะทำการเปลี่ยนปกหลังนะครับ ทำเหมือนกันครับคล้ายๆกันแต่ว่าเราเลือกลักษณะนะครับ แล้วกดโอเคครับเนี่ยคุณก็จะได้ปกหลังประมาณนี้ นะครับ ทีนี้ ต่อมานะครับ ในการใส่นะครับ ข้อความหรือรูปนะครับมันก็ทำได้สองแบบนะครับถ้าเราต้องการใส่รูปเราก็ลากเข้าไปใส่เลยก็ได้หรือทำการกด Open นะครับ เข้าไปนะครับอันนี้ข้อความนะครับเวลาใส่เราสามารถที่จะทำการ Copy ทั้งหมดไปใส่ได้นะครับ อันนี้ผมใช้เป็น Notepad ธรรมดานะครับแล้วทำการ Copy นะครับ Ctrl C ไปวางก็ได้ครับแล้วเราค่อยมาเปลี่ยนฟอนต์ทีหลัง ค่อยๆดูนะครับ นะครับพอเราเอาข้อความมาได้เสร็จนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะติดกันแบบนี้นะครับเราก็สามารถคลิกเข้าไปอันนี้ผมเปลี่ยนรูปเมาส์ให้เป็นสีชมพูนะครับเวลาลากมันจะได้ง่ายนะครับทีนี้เวลาเราเปลี่ยนฟอนต์ นะครับหรือเปลี่ยนขนาดเราก็คลิกขวาครับ แล้วก็เลือกนะครับมันจะขึ้นเมนูขึ้นมานะครับถ้ามันค้างก็ทำการคลิกขวามาอีกรอบนะครับ ทีนี้เราก็เลือกสีเลือกฟอนต์ตามปกติครับขนาดตัวหนังสือเท่าไหร่เราต้องการฟอนต์ไหนนะครับแล้วก็เลือกนะครับแล้วก็จัดเรียงตามปกตินะครับคล้ายๆกับโปรแกรม Word นะครับ นะครับในการใส่รูปภาพนะครับเราก็ดึงรูปภาพมาใส่เลยก็ได้นะครับหรือจะกดเหมือนผมก็ได้คลิกขวานะครับส่วนมากผมจะเลือกวิธีการลากเข้ามาใส่มันจะง่ายกว่า นะครับก็คือเราลากรูปภาพเข้ามาใส่ตรงหน้ากระดาษของเราเลยนะครับแล้วเรามาปรับขนาดเอาทีหลัง นะครับ อันนี้คือเวลาใส่รูปนะครับเดี๋ยวผมจะทำทั้งหมดให้เสร็จทุกหน้านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ebook มันจะเป็นลักษณะแบบไหน นะครับพอเราทำการตกแต่งนะครับหรือใส่ข้อความเสร็จนะครับเราก็สามารถที่จะทำการตกแต่งอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวลักษณะที่คั่นหนังสือนะครับหรือจุด mark ต่างๆของหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ในเรื่องของการใส่ไฟล์รูปไฟล์เสียงนะครับหรือไฟล์วิดีโอเนี่ยมันก็ใส่ได้นะครับส่วนมากผมจะลากเข้ามาใส่นะครับทีนี้ต่อมานะครับการใส่ข้อความนะครับแล้วก็คลิกขวาหรือทำการตกแต่งประมาณนี้นะครับเดี๋ยวค่อยๆดูนะครับว่าวิธีการตกแต่งมันจะเป็นไงเราก็แค่ขยายรูปหรือขยายข้อความนะครับเลือกตำแหน่งที่เราต้องการแบบนี้นะครับนะครับพอเราตกแต่ง ebook ของเราได้แบบพอใจแล้วนะครับเราจะทำการเป็น Public เอาไฟล์ออกมานะครับแล้วก็เซฟก่อนทีนี้พอเราเซฟเสร็จกดที่ตัวสีส้มแบบนี้นะครับมันจะมีให้เราเลือกนะครับว่าเราจะทำ ebook นะครับเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็กดในเรื่องของที่เก็บนะครับแล้วก็พิมพ์ชื่อ ebook ของเราไปนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการ Public ebook ออกมานะครับเป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ของเราเวลาเปิดนะครับเราสามารถที่จะให้มีแบบไม่มีเมนูข้างบนก็ได้นะครับเราแค่เลือกตามปกติมันจะมีให้เราเลือกอยู่นะครับลองอ่านดูนะครับเสร็จแล้วเราก็ทำการกดโอเคครับ ebook ของเรานะครับมันก็จะทำการรันออกมานะครับเป็นไฟล์ exe นะครับอ่ะก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องครูไฮเปอร์ด้วยนะครับขอบคุณนะครับที่ดูจบขอบคุณนะครับ